ตี้ตีมันโจเสียบุ่นได้ทกสบาีไาแล้วทำ้ายคุเทอเอฮอบรถเทมุเอเท่ยังเดียงสิงนั่นเลยดอตเทมใส่ปาร์ตี้นะยตู้เบืให้ย่างกันนะัจอยเนี่มาเคะนนเดยจยเร์คะแนนสเยดยนะโ่ย เซฟสีเปิดแบขึ้นเลยคะแนนนึงเท่าปูเซิเขออกปน่ซือฟาน้ก่ะเตะลงเะซือยอดคะแนนสองหนึ่งอ๋ออีน่ะสองสางโอ้ไซเอซฟไซนีตายเลยสูระ

เดี sociedad, uh, oh, like okay. ๋ยวก็จะลอยไม่ใช่ลอยเป็นอะไรตัวลอยสามห้าจะเต้นจะตานังจะตาื้อมึงเจ็บเดี๋ยวตานึเจ็บบอขามเสืเนาะเล่านี้เนาะตานั้นะสิชิปล่กแจะจงขอนเจ้าเหรอะเ่ามคือนะ เ้ากันเจ้ากันัตอที่สขั้นตออสุดยแล้วคะแนนหกี่จล้วต่เซนขั้นตอ่สุด้เขั้นอสุดท้ายก็พอเดีวเราลงองเตมาเปิดแปแของทีมสองสองห้องน่อยเจ็ดสี่ต่งไ้เลยชน้อชีนี่ตอนนี้มงยีโผ

เซฟยอดกรรมสิทิยอดนั่นแต่บ่อข้ามสิบสองสิบก่อก่งโอ้เฟดีเซฟดีถีเซฟดีนะเปิดประึ้นเลยสิบสามสิบอนแด็กตเดียวโอ้เป็นแต้มเลยนะสิบสี่สิบลูกเดียวเก่งเลม ปรึกษากอนขอเวลาหนอ่อย1 0 1 4ลูกเดียวกเกมพ่ออ้าถือว่าเซตที่ 1, หนึ่งหนห้องได้ไปนะหนเสร็จซาลาเสร็จที่หโอเคครัที่ 1, ท 1. หนึง่งเมย์้างสวนมาเกยรไไปต่อ รถเบิง้งเสรที uh, ่สต่อแล้วใช้ต่อเสร็จที่อ๋อใช้สองไปยอเสร็จรวนะสองยอเสร็จรวนะเี๋ยวเดี๋ยวสองลไปสิงีนะสองคุณเฟสเซร์นเสร็จสองเริ่มู้อยอ๋อะตัวตเรออเยหน่งไปับ xuống xó xuống ó này sớm đi sớm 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 đi sớm nói sớm phải sớm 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 tua sớm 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 sớm

เช็ดโซอโชว์ย <desserts> <Negative paper> <sh arp Irish> ี่เห่น่เจียมเตี่เหล่นเช็ดสามเก่งใจกันนะแปดสามสงสัยอาจจะมีเซตสามแล้วคันเป็นนีเสิร์ฟดีนะดูนี้ตอป่อออกเลยนะเป็นแต้มของทิปูน้อย สามเก้าเลยขนาดสามเก้าสามต่อสิบเราหัวเสียงหัวแหลมร้ายหัวคมร้ายทิ้งกันเราป้า ป้ายหรืครือเสเีย่อ๋อสิต่อาตัวนี่เ่อยเียจยันยนส่อ่าเนเสียนีเลูกเน้อยนาสอ้ีบยังลูกไล่ทัน

เซฟเสียแลเปลี่ยนเซฟทีมปูน้อยเส์ฟ13แปดในอีกสองโลเกนสงซสัเซ็สามแท่เซสีแปดบาลเดียวจบจบเซตสองแ้วว่ามีการตัดสินแบบไปฮอดเซตที่สามนะ สไลฟฟังแล้วเก็บนะฟังแล้วเซตไปตัดตองในตัดสินเซตที่สามอาเซตสามาเริ่มเซตที่สามเด้งเทนปูน้อยจะได้เซฟก้อนเซฟโดยจ้อยนะจับได้เต้ลงบอรลงดีนะปูเซฟ เฮ้ยไ่าตาลีจอเสียเสียนเป็นแต้มเป็นเซิร์ฟ3 0นมปูน้อยอะทมองหองเซิร์ฟ

mất <laughs> to chết, ừ, Tốt đi. <laughs> <Pét> to chết, <ship>. chết, <laughs> đi, chết, to chết, Đi chết, đi chết, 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 Phạt โมกกนเลกาลีต้อนองลดีสิบเอ็ดเซ็ตไมจะถกโอ้จอยเสียเองเนาะสิบสองสซบ เปิดแตกโอ้เ uhm ซิร์ดีหลายแล้วนี่นะเปิดเยียบเซตเลยสิบสามสิบเซิร์ฟอ้อเทียมตรงสองห้องขอเวลานอกปรึกษากันนิดหนึ่ง Ially, 1เก็ดี่เพแกบได้บอหรือว่าเสิร์ฟต่ออนุได้สิบสามสลูกเดียวเกมตัวเลยตัเมลเมพิกไปพิกมาละสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายกลายเป็น สุดท้ายกลายเป็นฟั่งหน่งสอห้องน่ะเข็มหน่งสอห้องเป็นไพ่ซอรเสียเปียกเพราะว่าสิบชี้เท่าเลยได้สิ่งได้ได้เป็นไฟเซอร์เลยเนาะโอ้โก็ที่เสิร์ฟอย่างเงียกือบเสียเปียกเลยเนาะสิบชี้สิบสามเขเนาะมาตวยอะจังนะ้ล่อน เส้พนพอดีเลยเนาะึเส้พนพอดีเลยถือว่าหนงสองห้องได้แปดสิ่งครับใส่ปาร์ตี้คิดว่าออกเนาะแต่ว่าบอกออกเนาะึเส้พนพอดีเลยสายากจะเติร์นนเติร์นะั่แล้วแล้วก็ต้องนะก,การคิดเร์เที่ยมหนงสอหอ้องยังเสต็เป๊ะเหมือนคะแนนกดจี้ต้ากดเป๊นนะนั่งเหลือแปดสิ่ง